ก็ยอมเธอ
สวัสดีทุกคน วันนี้เรากำลังอยู่ในงานอาหารอร่อยของกินดีทำนองเนี้ยชื่องาน
บรรยากาศดังๆจังเลย
ที่เทศบาลหันคาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
วันนั้นอยู่ entertain จะร้องเพราะกว่านี้
วันนี้เป็นคิวงานการแสดงของคำผุนรวมมิตร ที่มาเพราะว่าเราเข้าใจว่าเป็น
โอ้โหมาแล้ว
การแสดงของหมอรำคณะคำผุนรวมมิตรทุกคน
ขอบคุณแม่พีด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ยายด้วยนะครับ
แต่มาแล้วก็กลายเป็นเวทีสตริง <laughs> ก็รู้สึกผิดหวังนะทุกคนนะ ค่าผ่านประตูก็ไม่แพง แปดสิบบาท จัดเป็นลานเบียร์
เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักจนทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักจนทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
รู้สึกหลายคนผิดหวังเลยทุกคน
ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
ที่นั่งอยู่หลังๆเราเนี่ย
อะไรก็ยอม
ระดับปู่ย่าตายายหอบลูกหอบหลานมาทุกคน <laughs> ต่อไปคงจะต้องตรวจสอบให้ดีว่าตกลงเป็นเวทีสตริงหรือว่า เป็นเวทีหมอลำ
ขอบคุณแม่พีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สาวด้วยร้องได้ทุกเพลงเลย
พอเห็นคำผุนรวมมิตรก็ตะลีตะลานมาเลยทุกคน
เพลงเลยนะครับ
อะไรก็ยอมยุคเก้าสิบของแท้
นะครับนะ
นะฮะเขาอาจจะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าหมอหมอลำนี่หว่า
บอกว่า ใช่ครับใช่ครับ
วงหมอลำนี่หว่ามาจากอีสาน
ใช่ครับ อ่า
นะแต่เรามีเขาเรียกว่ามีมากมายความสามารถครับผม
อ่า
จากอีกสักครู่ขึ้นมาก็เป็นเดี๋ยวอะไรนะน้องไอรีนเนี่ยได้ทุกทุกเพลงนะ
ทุกเพลงทุกเพลงทุกเพลงครับ
น้องไอรีนเนี่ยร้องเพลงมาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ
ใช่ไหมครับ
คนอื่นร้องโอแวโอแว
อ่า
น้องอลินร้อง
โวโวเย่เย่ นะฮะอยากฟังเพลงไหนก็ให้เกียรติเขียนแนะนำขึ้นมาได้นะครับแนะนำขึ้นมาได้โดยเฉพาะตัวนี้จะให้เป็นกรณีพิเศษเลย
พิเศษพิเศษพิเศษ
นะครับแม่โฉมครับอย่าทำหน้าเศร้าครับไม่เอาครับคิดถึงใครหรือเปล่า
นะ
ด้านหน้าจะเป็นพื้นที่ให้นั่งดื่มเบียร์นะทุกคนนะ
เมื่อกี้อะไรก็ยอมคิดถึงแฟนเก่าครับผมหลายๆ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ส่วน
คนคิดถึงแฟน
แถวที่เรานั่งแล้วก็ด้านหลังนั้นนะจะเป็นพื้นที่ให้คนที่
อ่า ผลงานเพลงต่อไป
เพลงอะไรเอ่ย
ไม่ดื่มเบียร์นะนั่งอ่ะทุกคน
เพลงอะไรจ๊ะ ฮะ
แล้วก็เป็นส่วนที่แออัดละ
ฮะ
ละครชีวิต
ละครชีวิต
ฟังแซกหวานๆจากอาจารย์เลิศ
ครับผม
นะครับนี่
อาจารย์ระเบิด
อาจารย์โอโอ้โหอาจารย์เลิศ
อาจารย์ระเบิด
ชื่อในวงการ
ครับ
นะฮะ
แต่ละเวอร์
เอาเอาไอ้สักหน่อยก่อนก่อนจะขึ้นละครชีวิต
อ่า
อ่าให้น้องเอ็มเรียนเชิญ
ครับผม
ลูกลูกค้าน่ารักเข้ามาในงาน
ครับผม
มา
เออ
เรียนเชิญ
โอ้ บอกมา
ลูกค้านะครับผมที่อยู่ภายรอบนอก
เออ
ครับ
ครับผมโอ้ตกเล่าว่าเก่านั่นล่ะ
เออก็บอกเล่าอะนะ
เอาเล่า
อย่าบอกให้น้องคอยต่อเออ
อ่า
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด้อครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเอ่อเรียนเชิญเข้ามาข้างในครับผมความมวลความซึ้งกำลังสิเริ่มแล้วเด้อตอนนี้
ครับ เออ
ฟังเพลงตะสาครับผมเข้าไปก่อนครับผม
อ่
คร
อีกจักหน่อย
า
ับ
จวดจาดแน่นอนครับ
ทีม
นี่
ทีมงานเขาเป็นทีมงานแบบซีก่อนเสา
ครับผม
อ่า
เพราะว่าจะเป็นไซส์กันสองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นก็ไม่ได้เท่าเลยแหละขึ้นมาก่อน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เพราะมีปัญหาแต่ว่าค่าตัวในซ้ำเก่าเลยเมื่อเดี๋ยวเมาถึงหักอีกต่างหากไหมเออเออ
เดี๋ยวจะเอาความจริงก็เบาเหรียญไหม
บอสดีมได้ยินไหมเนี่ยไลฟ์สดอยู่ไหม
เอา
บอสดีมได้ยิน
เอา
เอาวันนี้ขออนุญาต
ครับ
ส่งความสุขพี่น้องเพลงช้าๆนะครับของอาจารย์ไม้พิรมพร
ครับผม
อ่า
ซึ่งเพลงแล้วกันช่วยกันนะ
ครับผม
นะครับละครชีวิตครับเชิญครับ เสียงแซก
หวานหวาน ยินดีต้อนรับสำหรับแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับ
ซุ้มเสียงอาจจะแหบแห้งนะครับพอดีเป้า เดินทางมาไกล ใช่ไหมครับ พี่เป้า
เป้าไหนเป้าไหนครับเป้าไหน
เอากางเกงครับ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคน ที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อจากน้ำพร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ตาม เหนื่อยยากเท่าไร ใช้แรงแลกกันเช้าค่ำแต่มันต้องทำทำมาหาได้ไม่พอ หมด แรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอมันท้อมันตกเพียงไหนช้ำ
เดี๋ยวหัวไม่ละ
เดี๋ยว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  เออจากแต่อีสานบ้านเกิดเมืองนอ
เดี๋ยว ลองไปหัวไป
น โอ้ย ลาแล้วละครบทชีวิต ทุก เทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมี พ่อแม่ เฝ้ารอ
นี่คืออีกหนึ่งผลงานเพลงจากพ่อ
เอาละทุกคน
ครับ
ถ่ายบรรยากาศการแสดงให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งสักแป๊บหนึ่ง
ร้องไปหัวเราะไปมีความสุขจริงๆ
สักสี่ห้านาทีก็จะกลับแล้ว โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่อนล้าอ่อนล้า
หมด แรง อ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวง
เยอะหวาไป
ส่งงานไปครับ ยังไม่พอ มันพอ เพียงใดช้ำใจ ปวดร้าว
นักร้องอารมณ์ดี
กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ
นี่คือนักร้องอารมณ์ดี ร้องไปหัวเราะไปความสามารถพิเศษนะครับ